สวัสดีค่ะ แก้วชบาไพรเจ้าของช่องชบาไพร Novel Official นะคะ ผลงานทุกเรื่องที่ลงใน ช่องนี้เป็นลิขสิทธิ์ของแก้วนะคะ เพราะว่าเขียนเอง อ่านเอง ตัดต่อเอง แล้วก็ปกนี่อาจจะให้ผู้ที่มีความเก่งกาจด้านศิลปะเป็นคนช่วยก็คือคนรับทำปกทั้งปกสำเร็จแล้วก็ส่วนของปก YouTube ด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนค่ะ เรื่องนี้ฟังกันเพลินๆเนาะสำหรับตัวอย่างนะคะ ส่วนใครที่รอตอนเดียวจบอยู่ย้ำทุกคลิปเลย เพราะว่าตอนนี้แก้วกำลังตั้งใจทำอยู่นะคะ บางช่วงบางตอนที่มันไม่โอเคก็อัดใหม่อัดซ้ำอัดวนอยู่นั่นแหละ <laughs> วนอยู่หลายรอบมากๆ ฝากผลงานเรื่องอื่นๆในเวอร์ชันของหนังสือเสียงแล้วก็อีบุ๊กที่เมปด้วยนะคะ โอเค ลองมาฟังตอนนี้ดูว่าชอบไหม ปรารถนามารีน่า Rippy in Love ตอนที่ 3 ฝันดี พรุ่งนี้เจอกัน ช่วงบ่ายของวันเดียวกันที่เรื่องเล่าของมาริกาส่งผลให้เพื่อนสนิทตื่นเต้น เหตุเพราะห่วงใยที่ไม่ควรเข้าใกล้คนแปลกหน้ามากเกินไป มาริกาเองก็เข้าใจในความหวังดีของเพื่อนสนิท รวมถึงพี่ทีมงานหลายคนที่รับรู้เรื่องราว พวกเขาไถ่ถามถึงลักษณะท่าทางของคุณผู้ชมที่ชื่อปอนและรับรู้เพียงว่ามัลลิกาไม่ได้มีปัญหาอะไรกับผู้ชมคนนั้น เธอก็แค่ต้องการถามไถ่สารทุกข์สุขดิบและระมัดระวังตัวอยู่เสมอ เอาน่าไม่มีอะไรหรอก อย่างน้อยฉันก็ได้รู้ว่าเขาเครียดเรื่องงาน แล้วก็อึ้งที่พวกเราแต่ละคนกลั้นหายใจในน้ำได้นานมาก ก็แค่นั้น โดยเฉพาะฉันที่ทำลายสถิติของพี่บอยได้ มาริกาสรุปแล้วส่งยิ้มให้เพื่อนที่นั่งคุยกันอยู่บนผืนทรายตรงหน้าห้องพัก ส่วนพวกผู้ชายก็ยังไม่เลิกหยอกล้อ ส่งเสียงหัวเราะลั่นหาดส่วนตัวที่เจ้านายบอกว่าสนุกได้เต็มที่วอลเลย์บอลชายหาดที่มีบอลอัดลมลดการปะทะ เพื่อเก็บแรงเอาไว้สำหรับทำการแสดงอีกคนละ2รอบ มาริกาที่อยากช่วยเหลือให้เพื่อนใหม่อย่างปอนได้ผ่อนคลายความเครียดบ้าง จึงบอกกับจอมขวัญว่า ไม่มีอะไรน่าห่วง นอกจากแววตาหม่นเศร้าที่เก็บซ่อนความรู้สึกเอาไว้ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องส่วนตัวที่เพื่อนใหม่อย่างเธอไม่ควรเซ้าซี้ จะว่าไปคนที่แสดงความรู้สึกออกทางสีหน้า แววตาท่าทางอย่างชัดเจนนี่ก็ดีนะ เราจะได้ไม่ต้องเดาว่าเขารู้สึกยังไง แหม น้อยไปสิ ก็เพราะแววตาเศร้าๆของเขาไม่ใช่เหรอ แกถึงได้นอนไม่หลับ ฮะ แกรู้ได้ไงว่าฉันนอนไม่หลับ โอ้โห คุณมารีน่าขา ขอบตาคล้ำขนาดนี้ คุณจะบอกว่าคุณดูซีรีส์จนไม่ได้นอน ทั้งที่มีแสดงรอบเช้าเหรอคะ เฮ้ย จริงดิ ขอบตาคล้ำเลยเหรอ ได้ส่องกระจกบ้างไหม โอ้ยส่องค่ะ แต่คงไม่ทันได้สังเกต เพราะว่ามัวแต่คิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ วกวนวุ่นวายไปหมด ดีนะที่ก่อนลงน้ำยังจูนสติกลับมาได้ ซึ่งถ้าให้ฉันทนสงสัยว่าเขาเป็นใคร แล้วมายืนจ้องหน้าฉันทำไม มันก็ไม่ไหวมะ ดีแล้วที่อย่างน้อยก็ได้หายสงสัยไปเปลาะนึงว่าไม่ได้เผลอทำร้าย หรือว่ามองหน้าใครโดยไม่เจตนา เพียงแค่นั้นมาริกาก็ทอดถอนใจ ขณะเหม่อมองฟองคลื่นสีขาว เพื่อนสนิทที่นั่งกอดเข่าอยู่ข้างๆ แบบมีผ้าผืนบางสีสันสดใสรองนั่ง จึงไม่ซักถามอะไรมาก แน่นอนที่จอมขวัญรู้จักนิสัยใจคอของเธอดี ที่ไม่ชอบให้ใครจู้จี้ หากแต่ความห่วงใยของพี่ๆร่วมทีมในครานี้ก็ชัดเจนจนมาริกาสัมผัสได้ถึงความมีมิตรไมตรีที่ดีต่อกัน แม้ว่าพี่บอยจะชอบแกล้งชอบหยอกเธอแรงๆก็ตาม กระทั่งวันต่อมาที่ปอนแวะมาชมการแสดงเมอร์เมดโชว์ด้วยสีหน้าและแววตาที่เปลี่ยนไป แม้เพียงรอยยิ้มบางเบาปรากฏให้เห็น มาริกาในฐานะนักแสดงก็รู้สึกชื่นใจ ขณะดำดิ่งสู่พื้นตู้ปลาขนาดใหญ่ภายในอควาเรียมที่เปิดให้เด็กน้อย และผู้ปกครองในราคาเบาๆ ช่วงวันหยุดยาว รวมถึงมีสินค้าด้านการประมงมาวางขาย เพื่อช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจที่ซบเซา ซึ่งก็อาจจะเป็นเพราะเหตุผลนี้ที่ทำให้ปอนเคร่งเครียดกับเรื่องงาน เพราะหลังจากจบการแสดงแล้ว มาริกาแวะมาคุยด้วย ระหว่างรอให้เพื่อนร่วมทีมอาบน้ำ เรื่องเล่าที่เกี่ยวกับงานของปอนก็ชวนให้ปวดหัวด้วยตัวเลข กระนั้นการได้แวะมายืนชมการแสดงอันสวยงาม ด้วยท่วงท่าต่างๆที่มาริกาเจตนาส่งจุ๊บบ้าง ส่ง mini heart บ้าง คงช่วยให้หายเครียดได้ งานในส่วนของเราต้องคอยสรุปผลจากเพื่อนร่วมทีมที่ส่งมาให้เราตรวจ นั่นแหละความเครียดที่แต่ละคนอาวุโสกว่าเรามากจะรบกวนให้ปรับแก้แต่ละทีก็ ยุ่งยากพอสมควร อ๋อ แบบนี้นี่เอง แต่เอ๊ะ วันนี้ไม่ทำงานเหรอคะ ไม่ค่ะ แต่ก็เหมือนทำนั่นแหละที่ต้องแวะมารับงานแทบทุกวัน ขอบใจนะที่เป็นห่วง แต่เราไม่เป็นไร มีนล่ะ เหนื่อยไหม วันนี้มีเด็กๆมารอดูเยอะแยะเลย <laughs> ไม่เหนื่อยค่ะ สนุกดี สองคนเดินเคียงข้างกันบนทางเท้าที่สร้างแบบพื้นราบให้สะดวกต่อการใช้งาน และสำหรับผู้ชมที่ต้องนั่งรถเข็น มาริกาก็ยังหาคำตอบให้ตัวเองไม่ได้ว่าทำไมต้องแวะมาทักทายเพื่อนใหม่ที่ยืนอยู่ข้างตู้ปลาในวันนี้ โดยมีเพื่อนสนิทของเธอเตือนให้ระวังตัว ซึ่งก็ไม่มีอะไรน่าห่วงที่ปอนยังคงสวมเสื้อเชิ้ตสีเรียบ กับกางเกงยีนสีดำ รองเท้าผ้าใบ และมีป้ายคล้องคอระบุชื่อบริษัทเดลลา มาริกาจึงจดจำชื่อที่เป็นภาษาอังกฤษเอาไว้ เธอคาดเดาว่าปอนอาจร่วมงานกับชาวต่างชาติที่มีฐานการผลิตในประเทศไทย เหตุเพราะระยองก็ขึ้นชื่อเรื่องเมืองอุตสาหกรรม เจ้าของโรงงานหรือผู้ร่วมทุนก็มีทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ส่วนวันที่3ของการแสดงเมอร์เมดโชว์นั้น ปอนแวะมาชมด้วยท่าทีสุภาพ คือไม่ได้ทำทะลึ่งตึงตัง เหมือนผู้ชมบางคนที่ชอบแกล้ง ชอบหยอก ปอนคะ คะ พรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้ว ปอนจะมาดูเราอีกไหม มาสิ เราชอบหางของมินมากเลยนะ หมายถึง ชอบตอนที่มินว่ายอยู่ในน้ำเหมือนปลา สวยดี <laughs> ขอบใจ เราก็ชอบ ยิ่งตอนที่ได้หางมาใหม่ เรายิ่งเห่อมากๆ ต้องได้ลองใส่ซ้อมก่อนแสดงจริงหลายรอบเลย แต่ละอันหนักมาก โดยเฉพาะอันที่มีหลายแฉกเป็นริ้วยาวๆ จะหนักกว่าอันอื่น อ๋อ อันที่มินใส่เมื่อกี้ใช่ไหม ใช่ สีขาวเป็นสีที่เราชอบมาก ส่วนอันเมื่อวานเป็นอันใหม่ที่ยังไม่คุ้นเคยเท่าไหร่ คงต้องซ้อมบ่อยๆ ถึงจะไว้ใจกันได้ ไว้ใจ หางอะเหรอ อือฮึ เราเป็นปลานะ ก็ต้องฝึกจนไว้ใจหางตัวเองสิ เดี๋ยวนะ นางเงือกเป็นปลาเหรอ เรานึกว่า <laughs> ปอนะล้อเล่น <laughs> แล้วปอล่ะ ดำน้ำเป็นไหม ก็พอได้ ถ้าไม่อึดเท่ามิน ปอดเราน่าจะเล็กกว่ามาก <laughs> นี่ชมใช่ไหม <laughs> ชมสิคะ มินดำน้ำได้นานขนาดนี้ ไหนจะต้องใส่หางปลาอันใหญ่นั่นอีก ฝึกนานเป็นปีๆกว่าจะทำได้ แปลว่าไม่ธรรมดา ราวกับคำชมช่วยเติมไฟแห่งความกล้าให้ลุกโชน ซึ่งก็มีต้นเหตุมาจากแววตาหม่นเศร้า ขณะที่ปอนยืนดูการแสดงของเหล่านางเงือกนายเงือก ก่อนหน้านี้ พวกเขาจำเป็นต้องเรียนรู้วิธีกลั้นลมหายใจ เพื่ออยู่ใต้น้ำให้ได้นานที่สุด แล้วมินไม่หนาวเหรอ แอร์ข้างนอกตู้เย็นออกปานนั้น หนาวสิ วันแรกที่เราลงซ้อมน้ำเย็นมาก คุณอีกต่างหาก ส่วนคุณพี่ปลาหมอทะเลก็ตัวใหญ่ ไหนจะปลาโฉมงามที่ว่ายวนไปเวียนมาอยู่ใกล้ๆ ถ้าไม่มีสมาธิมากพอ รับรองว่าคงตกใจจนขวัญกระเจิง <laughs> แต่ก็นั่นล่ะ หลงรักโลกใต้ทะเล ก็ต้องแข็งแกร่ง ว่ามะ ปอนไม่ตอบ แต่ยิ้มอ่อนแล้วพยักหน้าเบาๆ อย่างคิดตามคำบอกเล่าของมาลิกา ใบหน้าขาวเนียนที่มีสันจมูกโด่งสวย ต้องเอียงคอก้มมองแววตาของคู่สนทนาจนน่าสงสาร มาลิกาก็เพิ่งรู้ซึ้งในตอนนี้ว่า ควรขยันดื่มนมและหมั่นออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ โดยเฉพาะกีฬาที่ช่วยเพิ่มความสูง จนกระทั่งเดินมาหยุดยืนตรงหน้าตู้จัดแสดงพันธุ์ปลาไหลมอเร่ ปอนที่รวบผมสีเทามัดเอาไว้หลวมๆ ปล่อยปลายเรียวยาวละแผ่นหลัง ก็มองตามการเคลื่อนไหวของปลาที่ได้ชื่อว่าอันตรายเป็นอันดับต้นๆสำหรับนักดำน้ำ เมื่อต่างคนต่างเงียบ มาลิกาที่ยืนเคียงข้างด้วยสภาพร่างกาย สวมเสื้อยืดแขนสั้นสีขาว กับกางเกงวอร์มสีดำขายาว จึงตัดสินใจเอ่ยชวนด้วยเสียงอันเรียบนิ่ง พรุ่งนี้ปอนพอจะมีเวลาว่างบ้างไหม เราหมายถึงหลังจากจบโชว์ ถ้าไม่รังเกียจเราไปหาอะไรอร่อยๆทานด้วยกันดีไหม หรือเดินเล่นที่ไหนก็ได้ที่ปอนอยากไป ฮะ เผื่อจะช่วยให้คลายเครียดได้บ้าง คือเราไม่เคยแสดงโชว์ที่นี่มาก่อน ทะเลที่นี่สวยไหม อ๋อ ก็สวยนะ สำหรับคนที่ชอบนั่งฟังเสียงคลื่นเสียงลม แต่ถ้าให้เปรียบกับอันดามัน เราว่ามันสวยคนละแบบ อือฮึ แล้ว เราก็ชอบฝั่งอันดามันมากกว่า น้ำใส ปะการังสวย <laughs> พูดเหมือนเคยไปดำน้ำดูปะการังอย่างนั้นแหละ ก็เคยนะ แต่ตอนนี้ไม่ไปแล้ว ช่วงเวลาอันแสนเรียบง่าย จนมาริกาสัมผัสได้ถึงความรู้สึกว้าเหว่ภายในจิตใจของเพื่อนใหม่ ซึ่งปอนอาจจะมีเรื่องไม่สบายใจมากกว่าเรื่องงานที่ต้องเผชิญกับตัวเลข และการบริหารจัดการที่ไม่มีระบบระเบียบอันรัดกุม จนส่งผลกระทบให้เกิดสภาวะเครียดสะสม แต่ก็นับว่าเก่งมากที่รู้จักพาตัวเองมาผ่อนคลาย อ้าว ทำไมล่ะ ไม่ค่อยมีเวลา หลายปีมานี้เราต้องทำงานหนักมาก ว่าแต่ นึกยังไงถึงชวนเรา ทำไมไม่ไปเที่ยวกับเพื่อนๆในทีม โหย นอกจากตั้งวงสุราพ่อหนุ่มนายเงือกพวกนั้นก็ไม่สนอะไรแล้วค่ะ ยิ่งที่พักอยู่ติดทะเลแล้วด้วยแล้วก็เชอะ โอ้ <laughs> แต่ทะเลแถวนั้นไม่สวยเลย หมดกันตั้งใจจะชวนไปเที่ยวท่องด้วยกันสองคนแท้ๆเชียว แต่กลับเผลอหลุดปากบอกไปว่าพักอยู่ริมทะเล ทั้งที่เพิ่งจะเอ่ยถามเรื่องความสวยงามของอ่าวไทยว่าทะเลที่นี่สวยไหม จริงๆทะเลระยองก็มีที่สวยๆหลายที่อยู่นะ ซึ่งถ้าจะให้เราแนะนำก็ข้ามไปเกาะเสม็ด สวยแน่นอน โอ้ยเราไม่มีเวลามากขนาดนั้นหรอกค่ะ แค่ช่วงบ่ายสองของวันพรุ่งนี้ แล้วก็ดินเนอร์ค่ำๆน่าจะได้ นิดหน่อย อ๋อ ค่ะ เพียงแค่นั้น สองสายตาก็ประสานสบ เพราะเป็นคำตอบที่สั้นเกินไปในความคาดหวังของมาริกา แค่ อ๋อ ค่ะ แล้วก็เงียบกริบ จนเธอต้องรอลุ้นแล้วหลุดขำ คนอะไรเดาใจยากชะมัด <laughs> อะไรคะ มินขำเราเหรอ <laughs> ค่ะ ใจคอจะตอบสั้นๆแค่นี้ใช่ไหมหืม โทษที ก็เราไม่รู้ว่าจะตอบยังไง ถ้าอย่างนั้นเราขอเบอร์มินหน่อยได้ไหม พรุ่งนี้มาถึงแล้วเราจะโทรหา ตอนที่มินเลิกงาน ได้สิ ว่างๆจะได้ไลน์คุยกันด้วย เผื่อเรามีโชว์ใกล้ๆ หรือว่าได้กลับมาที่นี่อีก จะได้เจอกันเนาะ โห นานไปไหม <laughs> รู้ได้ไงว่านาน ก็กว่าจะมี mermaid show ที่นี่ ครั้งล่าสุดก็เมื่อ2 ปีที่แล้ว เรียกว่านานได้ไหมล่ะ อุ้ย นานจริง หมายความว่ารอบที่แล้ว ไม่ใช่ทีมของเราที่มาโชว์แน่ๆเลย เพราะเราก็อยู่กับทีมนี้จะครบ5 ปีแล้ว เงียบสงัด ท่ามกลางการคาดคะเนของมาริกาที่หลงไหลในการแสดง mermaid show มาก และเมื่อเห็นเพื่อนใหม่ค่อยๆหุบยิ้ม เธอก็อดสงสัยไม่ได้ว่า เจ้าของดวงตาหม่นเศร้าเป็นอะไรไป ครั้นเมื่อแลกเบอร์แลกไลน์แล้วลองกดโทรหากัน การตอบรับด้วยน้ำเสียงอันอ่อนโยน ก็ส่งผลให้มาริกาอมยิ้มจนแก้มบวม เธอโบกมือลาเพื่อนใหม่ที่มุ่งหน้าไปยังลานจอดรถ บ๊ายบาย พรุ่งนี้เจอกันนะ ค่ะ พักผ่อนด้วยนะคะ อือฮึ ขับรถดีๆล่ะ บาย คำหลังมาลิกาได้รอยยิ้มอ่อนตอบกลับมาอย่างสุภาพ ท่าทางสุขุมเงียบงันนั้น ต้องตาต้องใจพิลึก ยิ่งได้พูดคุย ยิ่งรู้สึกอยากรู้อยากเห็นมากขึ้น ซึ่งมันก็เป็นความรู้สึกของคนอัธยาศัยดี และรักเด็กอย่างเธอ ใช่ไหมนะทว่าเมื่อได้เห็นเจ้าของร่างสูง ที่ต้องขอตัวกลับก่อน กดรีโมทปลดล็อกประตูรถยี่ห้อหรู มาริกาที่เผลออ้าปากค้าง ก็ต้องสงบสติอารมณ์ แล้วแอบซ่อนตรงด้านหลังบานประตูกระจกสีเทาเข้ม ไม่ให้อีกฝ่ายสังเกตเห็นว่า เธอตื่นเต้นจนต้องใช้มือปิดริมฝีปากตัวเองไว้ หูย ขับเบนซ์ซะด้วย รวยเวอร์ รุ่นนี้ราคาเท่าไหร่วะ ถ้าจำไม่ผิด4 ล้านนิดๆไหมอะ โอ้ย อกนางเงือกจะแตก นี่เรามีทายาทเศรษฐีหมื่นล้าน มายืนจ้องหน้าใช่ไหมวะ ทำไงดี ต้องทำไง จอมขวัญ ต้องไปหาจอมขวัญ เรื่องนี้ฉันต้องเล่าให้แกฟัง เมื่อได้ทำความรู้จัก และพอจะคาดเดาสาเหตุของความเคร่งเครียดได้ มาริกาก็เล่าให้เพื่อนสนิทฟังคร่าวๆว่า ปอนเป็นพนักงานออฟฟิศที่ดูแลเรื่องตัวเลข งบประมาณต่างๆที่ต้องตรวจสอบอย่างละเอียด และค่อนข้างเครียดที่นำความผิดพลาดของผู้อื่น ส่งกลับไปให้เจ้าตัวแก้ไข แต่พวกเขากลับใช้ความอาวุโส เป็นข้ออ้างที่จะเมินเฉยจนสุดท้ายก็กลายเป็นความรับผิดชอบของปอนไปโดยปริยายที่ต้องปรับแก้ ส่วนเรื่องที่มายืนดูเธอทุกวันก็เพราะการแสดงเช่นนี้ไม่ได้มีมาให้ชมกันบ่อยครั้งกระนั้นจอมขวัญก็ยังไม่ปักใจเชื่อและตั้งข้อสงสัยว่าถ้าเป็นพนักงานออฟฟิศจริงๆทำไมไม่เข้างานตรงเวลามิหนำซ้ำยังขับรถยุโรปราคาสูงลิบที่พนักงานธรรมดาทั่วไปคงไม่ซื้อมาขับให้เจ้านายเขม่นเล่นซึ่งก็เป็นเหตุผลที่มาริกาต้องเก็บเอามาคิดว่าเพื่อนใหม่คนนี้ยังมีบางมุมที่ปิดบังเอาไว้เช่นเดียวกับเธอเองที่ไม่ได้เผยเรื่องส่วนตัวหากแต่ยามดึกในค่ำคืนอันแสนเหงามาริกาที่ต้องนอนเพียงลำพังก็ลังเลว่าจะกดส่งข้อความดีหรือไม่ เอาวะ แค่ส่งไปบอกว่าฝันดีเรากับขวัญก็บอกกันแบบนี้บ่อยไป เพื่อนกันคงไม่เป็นอะไรเนาะ โอเคตามนั้น อย่านอนดึกนะพักผ่อนบ้าง พรุ่งนี้เจอกันนะ ฝันดีค่ะ นี่แน่ส่งเลยละกัน ซึ่งก็ไม่รู้ว่าทำไมต้องใจหวิวและนอนมองฝ้าเพดานสีขาวอยู่อย่างนั้นร่างของมาริกาที่เปลี่ยนสวมชุดนอนซาตินสีฟ้าอ่อนสีโปรดที่ไม่ว่าจะเป็นข้าวของเครื่องใช้ต่างๆนานาเธอก็เลือกสีฟ้าขาวก่อนเสมอและเพราะเนื้อผ้าแบบนี้เย็นสบายพกพาไปไหนมาไหนได้สะดวกแบบชนิดที่ไม่เปลืองเนื้อที่ในกระเป๋าเดินทางเธอจึงชอบมากเป็นพิเศษขณะวางมือลูบผิวผ้าลื่นเรียบที่สวมใส่แล้วให้ความรู้สึกเย็นสบายหัวใจดวงน้อยก็เริ่มเต้นดัง เขาจะตอบข้อความเราไหมเนาะ รู้ว่า แค่ขอไลน์ไว้เป็นมารยาทเพราะไม่อยากถูกเซ้าซี้ชวนคุย ไม่หรอกมั้ง ถ้าทางใจดีแล้วก็สุภาพปานนั้นคงไม่โอ๊ย อย่าบอกนะว่าตอบแล้ว มาริกาพยุงศีรษะจ้องมองหน้าจอสมาร์ทโฟนที่วางเอาไว้บนผิวเตียงใกล้ๆตัวทันทีที่เห็นรูปโปรไฟล์แสดงใบหน้าของปอนผู้หญิงมาดขรึมที่สวมเสื้อเชิ้ตสีขาวปล่อยเส้นผมยาวทำสีเทาหม่นให้จรดปลายอยู่ด้านหน้าซึ่งถ้าไม่สังเกตดีๆก็คงเป็นสีควันบุหรี่ตามที่เพื่อนสนิทของเธอก็เห็นเช่นนั้น ค่ะ มินก็เหมือนกันนะ อย่านอนดึก หลับฝันดี พรุ่งนี้เจอกัน ข้อความพอไหวแต่อิโมจิรูปหัวใจนี่คืออะไรกันคะ <laughs> น่ารักจัง แปลว่าไม่ได้มีแต่มุมเคร่งเครียด ก็แค่ไม่มีใครมาคอยยั่วให้ยิ้ม ใช่ไหม <laughs> ค่ะ ฝันดี พรุ่งนี้เจอกัน อาจ้ะ <laughs> แก้วว่าเรื่องราวมันชักจะค่อนข้าง <laughs> ไม่รู้อะ ในความรู้สึกของแก้ว แก้วเขียนเรื่องนี้จากการที่แก้วเองเคยไปดูโชว์ Mermaid นะคะ แล้วรู้สึกว่าสวยอะ เป็นอาชีพที่น่าหลงใหลมากๆ แล้วเป็นอาชีพที่ต้องใช้ความ ตั้งใจ มีส่วนของความสามารถเฉพาะตัว ไม่ใช่ว่าต้องดำน้ำเก่งอย่างเดียวนะคะ หางของเขาเนี่ยน้ำหนักไม่ต่ำกว่า 15-20 กิโลนะทุกคน คือหนักมากโดยเฉพาะการใช้วัสดุในการทำเนี่ย มันค่อนข้างที่จะทำให้ผู้แสดงหรือว่านักแสดงเนี่ยต้องใช้ความสามารถในการพยุงตัวในน้ำมากๆเลย แต่ก็เคยเห็นคลิปนึงเขาบอกว่าเวลาลงไปในน้ำแล้วมันจะไม่หนักเท่ากับตอนอยู่บนบกหรือว่าตอนที่สวมนะคะ ฝากผลงานเรื่องนี้ด้วยนะคะ ทั้งในรูปแบบของ อีบุ๊ก แล้วก็หนังสือเสียงค่ะ ขอบคุณทุกการสนับสนุนผลงานของชบาไพรนะคะ สามารถดาวน์โหลดได้ที่เม็บที่เดียวเท่านั้นค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า take care ดูแลสุขภาพด้วยนะ บ๊ายบาย